อืมอืม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยนะคะของแต่ละคนว่ามีการเตรียมตัวอย่างไรนะคะ
สำหรับเราอ่ะตอนแรกที่จะเข้ามาในมอใช่ไหมเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียนในสาขาแบบเป็นวิชาที่เป็นภาษาก็เลยเหมือนลงเรียนคอร์สที่เป็นวิทย์คณิตเยอะมากสุดท้ายก็คือ fail แล้วก็ <laughs> แล้วก็ได้มายื่นคณะนี้แล้วก็ ที่ยื่นคณะนี้เพราะว่าเหมือนรอบสองอ่ะ ตั้งใจที่จะยื่นอ่า สาขาที่เป็นวิชาวิทยาศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์แล้วทีนี้ ก็เลยอ่าเพื่อนบอกว่าเออคะแนนภาษาอังกฤษก็โอเคนะงั้นรอบสามเนี่ยทำไมไม่ลองแบบว่ายื่นในสาขาที่เป็นภาษาดูอาจจะแบบ โอเคก็ได้อาจจะโอเคกว่าที่ตัวเองจะไปเรียนวิทย์คณิต แล้วก็เลยโอเค ส่วนมากจะเป็นอ่านหนังสือเองเพราะว่าจากรอบเวลาระยะเวลาจากรอบสองจนถึงรอบสามเนี่ยมันมีไม่มากแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบไปลงคอร์สเรียนได้เต็มอ่ะถ้าเราลงคอร์สเรียนอ่ะต่อให้เราเรียนมันก็แบบเรียนไม่เต็มอยู่ดีก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราอ่านหนังสือเอง แล้วสุดท้ายก็
ทำไมเธอถึงแบบเลือกที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนี้
เพราะว่าไม่ชอบความวุ่นวายเพราะว่าเปิดเป็นคนขอนแก่นแล้วทีนี้แบบ รู้สึกว่าในเมืองขอนแก่นอ่ะมันค่อนข้างเมืองขอนแก่นอ่ะมันเริ่มที่จะแบบเจริญแล้วแล้วมันเริ่มที่จะวุ่นวายแล้วเพราะว่าแบบเรื่องจราจรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกมาที่หนองคาย เพราะว่าสงบสุขกว่า
แล้วสาขาที่เธอเลือกก็คือภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่
เออแบบแสดงว่าเธอแบบมีความสนใจในภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากใช่ไหม
ใช่เพราะรู้สึกว่า ตอนที่อยากจะเข้าวิชาที่เป็นวิทย์คณิตน่ะ แบบไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองชอบขนาดนั้นเพราะเราก็ไม่ได้อยากจะทำโจทย์วิทย์คณิตทุกวันน่ะแล้วการที่แบบไปเรียนน่ะก็คือเหมือนเราจะเรียนเรื่องนี้แบบเจาะลึกแล้วเราแต่แต่ละวันเราก็จะต้องแบบเรียนเรื่องทำโจทย์เรื่องนู่นนี่นั่นเราก็เลยคิดว่า เออไม่โอเคที่จะทำมันไปเรื่อย
ส่วนของเรานะคะก็จะเป็นแบบ เริ่มแรกก็คือช่วงม หกเทอมสองเราก็เริ่มแบบเตรียมตัวอ่านหนังสือเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์จะเริ่มแบบปล่อยให้นักเรียนชั้นม หกอ่ะเริ่มเริ่มเป็นติวอ่านหนังสือแล้วทีนี้มันก็จะมีรอบแรกก็คือเป็นรอบ portfolio เราก็ได้ยื่นรอบอ่าโครงการศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเราก็ได้ยื่นไปในรอบแรก อ่าเรายื่นไปในสาขา ภาษาอังกฤษเป็นของคณะศึกษาศาสตร์ แล้วเราก็ยื่นไป แล้วก็มันจะให้ลงสำรองเป็น เป็นอีกหนึ่งอันดับเราก็คือเราลงอ่ามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาไทยแล้วทีนี้อันดับหนึ่งเราไม่ติดเราก็เลยติดอันดับสอง แล้วทีนี้เราก็คิดว่าเออมันมันมันยังเป็นแบบรอบแรกอยู่เราก็ยังแบบยังไม่ตัดสินใจที่จะ อ่า แอดมิดมันก็คือเราเรายังไม่ยอมเรายังไม่รับมันเราก็เลยแบบไปต่อในรอบที่สอง ในรอบที่สองอ่ามันจะเป็นรอบโควต้าโควต้าภาคก็คือ รอบแรกอ่ะเราสมัครของเน็ตแซดไว้แล้วทีนี้เราก็สอบแล้วก็ยื่นคะแนนไปแต่คะแนนไม่ถึงเราก็เลยแบบเออแบบไม่เป็นไรก็เลยแบบลองมายื่นของมมสเพราะว่าเพราะคิดว่าแบบตัวเองเป็นคนจังหวัดมหาสารคามเราคิดว่าแบบเออมันอาจจะเป็นโควต้าของภาคอีสานเราก็เลยแบบยื่นไปแล้วก็ติดอีกรอบเป็นมนุษยศาสตร์ภาษาไทย ก็เลยแบบ หรือว่าเราจะมาทางนี้ แต่เราอ่ะปกติอ่ะเป็นคนชอบภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ พอรู้สึกว่ามันมันมันตรงโจทย์กับตัวเองแล้วเราก็แบบ เรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้ลงคอร์สไม่ได้เรียนพิเศษอะไรเลยเราแบบเรียนด้วยตัวเองอาจจะหา จากตามเว็บไซต์หรือตาม YouTube ต่างๆตามติวเตอร์ที่แบบสอนฟรี แล้วพอมารอบที่สามก็คือเป็นรอบ อ่า admission เราก็ มันให้ยื่นเป็นสิบอันดับเราก็ได้ยื่นอ่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายเป็นอันดับแรก แล้วเราคิดว่ามันมันน่าจะไม่ติดเพราะตอนนั้นคิดว่ามันมันรับห้าคนมั้งแล้วคะแนนเราก็เออแบบโอเคพอได้ก็เลยแบบเอาไว้อันดับแรก แล้วทีนี้ เรายื่นไปประมาณเจ็ดอันดับ แล้วผลคะแนนออกมาก็คือติดอันดับที่หนึ่งก็คือเป็น อ่าสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการจัดการธุรกิจของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งตอนนั้นมันยื่นอ่าคะแนนของเก้าวิชาสามัญ ของเก้าวิชาสามัญอ่าใช้ภาษคะแนนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยรวมกันอย่างน้อยต้องไม่ต่ำอย่างน้อย ภาษาอังกฤษต้องไม่ต่ำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภาษาไทยไม่ต่ำกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมเราคะแนน อ่าที่แบบของ ที แคท ออกมาก็ก็พอใช้ได้เราก็เลยแบบลองลองยื่นดูก็เลยแบบติด แล้วที่เราเลือกมหาวิทยาลัยนี้ก็คือรู้สึกว่า อ่า มันจะมีมขมขอนแก่นหลักแล้วก็มขอนแก่นที่เป็นวิทยาเขตเราคิดว่ามที่เป็นวิทยาเขตอ่ะเออมัน อย่างที่เพื่อนพูดอ่ะมันแบบไม่วุ่นวาย
อืม
ใช่มันสงบถ้าถ้าเราชอบแบบความสงบมันก็จะเป็น
สงบ
feel แบบ เหมือนเราอยู่บ้านแต่ว่าที่จริงอ่ะเรามาเรียนแบบนี้อืมแต่แต่ว่าถ้าในเมืองก็ก็โอเคเป็นอีกหนึ่งก็สะดวกสบายแบบนี้ แต่ว่าที่เลือกมอนี้ก็คืออ่ามันมันก็สงบแล้วก็แบบดูจากการการรีวิวของรุ่นพี่หรือของอาจารย์ที่แบบว่ามีการเรียนการสอนก็ก็บอกว่าโอเคเราก็เลยแบบเลือกที่จะตัดสินใจมาเรียนที่นี่เราก็เลยเลือกที่จะเรียนที่นี่
อืม
แล้วของเธอล่ะ
ของเราใช่ไหมเราติดรอบสอง อ่ารอบโควต้ามข ก็คือยื่นคะแนนเน็ตแซเข้ามาตอนแรกก็ไม่ได้หวังแล้วว่าจะติดมขที่นี่ก็เลยแบบเออลองยื่นเล่นๆแบบให้แม่ดูพ่อแม่อยากให้ลองยื่นก็เลยลองยื่นมาก็เลยโอ๊ยปรากฏว่าติดรอบสองก็เลยแบบเออถ้าติดรอบนี้ก็ เข้าเลยเพราะว่าไม่อยากไปรอบต่อไปแล้วเพราะว่าคะแนนสอบอ่า พวกเอ่อ แกดแพดพวกเนี้ยก็น้อยก็เลยแบบไม่คาดหวัง ในส่วนของการเตรียมตัวใช่ไหมเตรียมตัว ก็อ่านหนังสือหนักอยู่นะตอนม หกอ่ะหนักมากสำหรับการสอบในแต่ละครั้ง แต่ก็แบบในใจก็โอ๊ยฉันจะหวังกับรัฐบาลจริงๆหรอเพราะว่าใจจริงก็อยากไปเอกชนเพราะว่าเอ่อ จะมี คณะที่อยากเรียนในเอกชนเล็งไว้แล้วแต่ว่า พอมาติดรอบนี้ก็เลยเออเอาเลยรอบแรกที่ยื่นไปยื่นไปมช คณะสื่อสารมวลชนมันเป็นเกี่ยวกับพวกแบบคล้ายๆนิเทศอ่ะ
อือฮึ
อืมนิเทศการแสดงอะไรพวกเนี้ย สรุปว่าไม่ติดมชไม่ต้อนรับจ้า มชไม่ต้อนรับเนาะก็เลยแบบ
ก็เลยย้ายมาอยู่นี่
อืมผิดหวังเฟลก็เลยแบบเออลองยื่นมขอนแก่นดูก็เลยแบบเออติด ตอนแรกที่ติดนะก็เลยนึกว่าแบบได้เรียนที่มหลักนะ แต่ เอาไปมาอ้าวที่หนองคายเหรอก็เลยเข้ามาดูอืมมันก็ร่มรื่นดีมันก็โอเค เพื่อนๆก็น่ารักดีอะไรประมาณเนี้ย
ของเธอล่ะ
เนาะเธอ
ของเราเหรอที่จริงเราเป็นเด็กซิ่วมาก่อนก็คือตั้งแต่ตอนนี้ก็ปีที่สองใช่ไหมที่เข้ามาเรียนก่อนหน้านี้ก็เรียน ก็สมัครเป็นรอบรอบสามเลย ไม่ครั้งแรกสมัครโควต้าก่อนโควต้าสอบมขแหละคราวนี้คะแนนมัน มันถึงนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังน้อยไปอ่ะที่จะแบบเข้าเข้าสาขาที่อยากเข้าที่จริงอ่ะ ว่าจะยื่นโควต้าเออมนุษยศาสตร์สเปนแต่วันนี้คนใช่มารับน้อยมากน้อยแบบสามสี่คนอ่ะก็เลยแบบรู้สึกหวังหวังแบบหวังน้อยก็เลย ไม่ยื่นไม่ยื่นรอบโควต้าก็เลยแบบมายื่นรอบสามรอบสามเป็นรอบแอดมิชชั่นใช่ไหมก็ยื่นไปยื่นอันดับหนึ่งคือสารคามมนุษยสารคามฝรั่งเศส วันนี้ก็เข้าไปเรียนเข้าไปเรียนได้สักพักก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ทางก็เลยลาออกก็เลยมาเรียนปีนี้ใหม่ปีนี้ก็มันเข้าได้แค่รอบสามรอบสี่ก็ ก็เลยเรียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่ที่หนองคาย เพราะว่าเดิมทีก็บ้านก็อยู่หนองคายอยู่แล้วก็เลยเออใกล้บ้านสะดวกแล้วก็ ไปมาง่าย ก็เลยอืมใช่ เตรียมตัวก็ ปกติเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสืออะจะเป็นแบบเน้นเรียนในห้องให้เข้าใจแล้วก็เรียนพิเศษนอกนอกนอกที่เรียนอะ ใช่ ก็ ก็มีแค่นี้นะก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก
เรามีคำถามอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เรียนในคณะที่เราเรียนปัจจุบันอ่ะเราจะเลือกเรียนอะไร
คิดว่า <coughs> อยากเรียน วิทยาศาสตร์
วิทยา
แบบเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย
อ๋อพวก
อย่างเช่นเทคนิคการแพทย์ เพราะแบบตอนแรกก็คือตั้งใจที่จะเข้าคณะนี้
อืม
ถ้าถ้าเราไม่ได้ อ่าไม่ได้เรียนแบบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะเราคิดว่าเราจะเรียน อ่าคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาศิลปะและการแสดงเพราะว่าเรามีความสามารถในด้านการการแสดงไม่ว่าจะเป็นฟ้อนรำเต้นแบบเนี้ยเราคิดว่า มัน มันเหมาะกับเราอ่ะใช่เพราะ มันมันเป็นพรสวรรค์น่ะแล้วเราก็ต้องแบบแสวงต่อไปต่อไปต่อไปแล้วก็สืบทอด จาก จากที่เรามีอยู่แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม
ก็อย่างที่บอกว่าเรายื่นคณะสื่อสารมวลชนไปก็เรียนเกี่ยวกับนิเทศใช่ไหมถ้าไม่ติดภาษาอังกฤษก็จะไปเรียนนิเทศมออื่นเพราะว่าชอบในการเอ่อ acting งานแสดงอยู่แล้วชอบเต้นอะไรประมาณเนี้ยอยู่แล้วใช่
นี่ก็ถ้าไม่ติดภาษาอังกฤษก็ว่าจะเรียนท่องเที่ยวและการโรงแรม
อืมชอบท่องเที่ยว
เพราะว่าที่ ใช่ที่ชอบท่องเที่ยวชอบแบบเป็นไกด์ชอบแบบ เออแบบสถานที่ใหม่ๆชอบแบบเจอผู้คนอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีมีน้องๆหรือ มีคนที่เข้ามาดูแล้วเราอยากฝากแบบเกี่ยวกับการเตรียมตัวยังไงในการ ที่จะเข้ามหาลัยบ้าง
ในการเข้ามหาลัยก็คือเหมือนให้เลือกวิธีที่ตัวเองถนัดที่สุดอะแบบอย่างเช่นเพื่อนไปลงคอร์สนู่นนี่นั่นคือเราไม่จำเป็นต้องไปลงคอร์สก็ได้นะเราแค่อ่านหนังสือก็ได้แบบเอาตามที่วิธีที่เราแบบถนัดอะถ้าเราแบบไม่มีกำลังพอที่จะไปลงคอร์สเรียนแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองก็ได้เพราะว่าในสมัยนี้มันก็มีในแบบพวก YouTube พ่วกใน
ใช่ ใช
Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี สอน
ของเราเราคิดว่าอ่าก่อนที่เราจะไป ไปอะไรอ่ะเขาไปฝึกไปทบทวนบทเรียนอ่ะเราต้องดูเกณฑ์การรับก่อนว่า
อืม
แต่ละปีอ่ะมันรับกี่คนแล้วก็เป็นเกณฑ์อะไรบ้างใช้คะแนนอะไรในการสอบเข้าสอบเข้าแล้วสมมุติว่าเป็นคณะสาขาที่เราสนใจว่าสมมุติว่าภาษาไทยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภาษาอังกฤษเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็เตรียมตัวอาจจะแบบ วันหนึ่งอ่าอ่านภาษาอังกฤษไปประมาณสองสามชั่วโมงภาษาไทยสักชั่วโมงเพราะว่า แบ่งไปไงเพราะว่ามันจะไปแบบเอียงไปทางภาษาอังกฤษมากกว่า ภาษาไทยมันก็จะแบบนิดหน่อยแต่แต่อย่างน้อยเราก็ได้อ่านไปด้วยแบบเนี้ย
ก็อยากจะขอฝากน้องๆนะคะว่าเอ่อก่อนเตรียมตัวเราก็รู้แล้วว่าต้องอ่านหนังสือเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยอยากจะ พูดถึงเรื่องในการใช้ชีวิตในมหาลัยมากกว่าเพราะว่า เอ่อในชีวิตมหาลัยก็ต้องเป็นการแบบเป็น feel survival เอาตัวรอดอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนมัธยมนะที่จะต้องแบบ เออแบบเฮฮาปาร์ตี้ถามว่ามหาลัยสนุกไหมสนุกมากมีอิสระมีเวลาว่างแต่ว่าค่อนข้างที่จะเรียนหนักดังนั้นเตรียมตัวมาดีนะคะ
ค่ะส่วนของเราก็อย่างแรกเลยก็อยากให้ อยากให้เอ่อน้องที่แบบ สนใจก็คือให้เลือกว่าเราสนใจในสิ่งไหนแล้วก็ไปดูคะแนนไปอะไรอย่างที่เพื่อนพูดก็คือให้เตรียมตัว
อืม
ให้ดูแบบข้อมูลมาให้ดีๆก่อนที่จะมาดูมาแบบศึกษาดูต่อ
อืม
สำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการเตรียมตัวการสอบเข้า มหาวิทยาลัยแล้วก็การ ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะคะกลุ่มของพวกเราขอ สวัสดีค่ะ